เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่โอ้โหอลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อลหม่านจานใหม่มาแล้วจ้า
คึกคักคึกคักหมวกหลุดหมวกหลุดคึกคัก
ไม่มีอยู่แล้วเราต้องพร้อมเข้าครัวอยู่แล้วช่วงนี้
อ๋อเหรอนี่คุณพร้อมจริงเหรอ หน้าตาคุณพร้อมนอนต่อมากนะ
ป่ะพี่ว่ายังไงก็ง่วงแล้วไป
นอน เฮ้ยไม่มีใครห้ามใครนะ
ตอนนี้ช่วงเช้าๆแบบนี้มันต้องตื่นแล้ววันอาทิตย์มันต้อง fresh ตื่นมาจิบกาแฟทานขนมปังเข้าครัวทำอาหารกัน
แต่ส่วนใหญ่ จริงๆส่วนใหญ่เป็นวันพักผ่อน
ใช่
ส่วนใหญ่เขาจะตื่นสายก็ได้
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ค่ะเดอะพิซซ่าคอมพานีและเบบี้มา
ไม่อยู่แค่เป๊กกับฝ้ายที่เป็นพิธีกรแต่แน่นอนเราจะอยู่กับคณะกรรมการทั้ง3ท่านพี่ม้าสวัสดีครับคุณลิลลี่สวัสดีครับและพี่ธงธงสวัสดีครับ
วันนี้สามม้าของจริง
เฮ้ยดีใจสามม้ากลับมาอีกแล้ว
เห็นไหมพี่ม้ากลับมาแล้วอ่ะ
ใช่ผมตึงไงหน้าก็ตึงกว่าผมอีกเนี่ยไม่รู้แบบ
แล้วหูแล้วคะแล้วหู
หูไม่ตึงค่ะแต่ที่หน้าตึงต้องขอบคุณคุณหมอค่ะ พอใจไหม
แล้วที่ของ พี่ธงธงนะครับ
อันนี้ต้องตัดหัวอย่างเดียว
ตัดหัวไม่พอต้องไปเสียบประจานด้วย
ไม่ใช่นักโทษ
ตัดคนเดียวก็เหงาไปโดนตัดพร้อมกัน
ฉันตัดแล้ว
แต่ชอบไฮไลท์ของวิกของครูจริงเนาะ
ไม่ใช่วิกผมจริงจ้า
ผมจริงใช้คำว่าผมจริง
พี่ธงคะผมจริงปะคะ
อันนี้ผมมาปลอม
แล้วฟันนะ
ฟันปลอม
ครูมีอะไรจริงมั่ง
ฮะ มีเพื่อนที่แท้จริงไงครับ
โอ้ย
วันนี้ถือว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอน
มีเพื่อน
จูบปากกันก่อนแนะนำคณะกรรมการไปแล้วครับแนะนำแขกรับเชิญกันบ้างดีกว่า
ใช่แล้วค่ะวันนี้เป็นทีมไหนคะพี่เป๊ก
วันนี้มาจากละครเรื่องปี่แก้วนางหงส์
เฮ้ยน่าดู
คุณเกรทวรินทร์เขาเล่นเรื่องนี้ใช่ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ
รีบเชิญรีบเชิญ
เราก็รีบเชิญมาเลยทีมแรกครับผม พี่น้ำฝนสรวงสุดาคุณแม่ครับ
เชิญค่ะพี่ฝน
พี่ฝนแม่สวัสดีครับ พี่ฝนจริงๆเป็นนางงามเก่าเหมือนกัน
คุณฝนมาอ้าวคุณลิลลี่จะไม่อยู่กับเราแล้วเหรอ
ทำไมคะ
ฝนไล่ช้าง
ยางคก เดี๋ยวจะต้องเอายางออกแล้วนะ
สมัยฝนเนี่ยต้องเป็นเพลงทัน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  นี่ฉันทันไหมเนี่ย VTR เราทำอะไรกันนะจำไม่ได้
เหมือนไปดอยตุงค่ะ
อ๋อไปดอยด้วยแห่เนาะ
ใช่
แห่
ค่ะ
ขึ้นสลุงหลวง
ค่ะ
เลิศเป็นร้อยร้อยคนเลยกูคิดหมด
นี่ก็แห่เหมือนกันนะพี่
แห่อะไร
4 คนหาม3 คนแห่ มีแต่นำหน้า
แล้วเวียนขวา
เฮ้ยเวียนซ้ายนี่เวียนซ้าย
เรายังไม่ได้คุยเรื่องทำกับข้าวกันเลย
ปกติจานที่ทำประจำเนี่ยที่คุณแม่ทำให้พี่ฝนนี่คือเมนูอะไรครับ
ลูกชอบกินห่อหมก
โอ้โหห่อหมกก็ได้นะครับแม่
อย่างยากเลยนะ
ห่อหมกใบยออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะชอบกินใบยอ
อ๋อแสดงว่าคุณแม่ทำอาหารอร่อยเลยใช่ไหมคะ
สายไทยๆเลยเนาะแม่เนาะ
ได้เลย
ค่ะสำหรับเราโตมาก็ฝีมือแม่เนาะ
สบายเลย
ว่าฝีมือแม่เราอร่อยอะไร
กรรมการพวกเราเปรมปรีกันแน่นอนไม่ต้องถามอะไรมากกว่านี้แต่พี่ฝนก็น่าจะเป็นคู่มือ
เป็นคู่มือ
เป็นลูกมือเหมือนกัน
ค่ะก็จะเป็นถนัดในเรื่องของการหาวัตถุดิบให้แม่แต่ว่าไม่ถนัดปรุงดูเหมือนเก่งนะคะ
ดู
เหมือนทำได้
แม่สีเรือนแต่ว่าวันนี้ถนัดหาวัตถุดิบอาจจะยากเพราะว่าวัตถุดิบก็หายากเหมือนกัน
หายากอยู่
ก็ต้องขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ประจำที่ครับทีมสีแดงครับ
สีแดงผ่านไปแล้วหนึ่งทีมนางงาม
ใช่แล้ว
ต่อไปทีมนางงอม
นางงามงามก็ได้ขึ้นมาเดี๋ยวโดนฟาดนะ
ฟาดโดนฟาดแน่เลยอ่ะ
ต้อนรับนะครับทีมสีเขียวพี่ก้อยนฤมลและพี่จุ๊บแจง
ต้องมาท่านี้เลยนะ
สวัสดีค่ะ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 
เห็นไหมมาว่านางเดี๋ยวนางก็งอนหรอก
ไม่งอนเพราะงอมจริง
งอมจริง
งอมจริง
มางอมจริงเลยวันนี้
ก็นี่อยู่ในฉากก็เลยไม่งอมค่ะเดี๋ยวออกไปข้างนอกก็งอม
วันนี้มีทั้งเสือทั้งงู
อันนี้กินทั้งเสือกินทั้งงูมาแล้วไงครับ
จริงๆแล้วนัดกันว่าจะใส่เป็นงูค่ะแต่นางบอกว่านอกใจ
ไม่กล้าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นงูเหลือมงูหลามก็เลยมีฉีกไปบ้างอะไร
ฉีกไปบ้างฉีกไปบ้าง
เป็นเสือดาวแดง
ใช่ค่ะแซ่บอยู่
ค่ะ
พูดถึงเรื่องการทำอาหาร
ทำอาหารเป็นไงพี่ก้อย
ก็ทำให้ลูกกินแต่ลูกก็ไม่กินนะ
เมนูอะไรเมนูอะไรพูดไปเมนูอะไร
หมูทอดอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ของทอด
ไม่ใช่ว่าของทอดใครทำก็อร่อยนะต้องใช้ฝีมือในการทอดในการหมักด้วยนะ
แต่ก็บางทีมันก็ไม่อร่อยนะปุยฝ้าย
ไม่เป็นไรค่ะลูกเราอ่ะไม่อ้อไม่แอยังไงก็กิน
ใช่ค่ะเราใช้อำนาจทั้งหมดที่มี
เราใช้อำนาจ
ค่ะแบบบังคับเขานะคะ
ก้อยหนาวปะเนี่ย
ก็ผัดมาม่า
มาม่าผัด
มาม่า
ข้าวครัวสูตรไทยอะไรเงี้ยแล้วไม่มีเหรอผัดกระเพรา
กะเพราก็ได้ค่ะสปาเกตตี้ก็ได้นะแต่กินได้แต่ก็ไม่รู้
เก่งสบายแล้วแหมสปาเกตตี้กระป๋องใช่ไหม
ไม่ใช่
สปาเกตตี้กระป๋องสบายแล้วค่ะคณะกรรมการ
พอได้อยู่ค่ะ
สบายใจ
พอได้
ทำได้ทั้งสองท่านเลย
แต่ทานได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
รู้สึกจะ
ถ้าเกิดทำเป็นอ่ะเป็นไม่ห่วง
พอได้
ทำเป็นหมดเลย
สองทีมแล้วเหลือทีมอีกทีมนึงอ่ะ
ก็ขอให้โชคดีในการเลือกวัตถุดิบแล้วกันนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แหมลืมให้เดินไปแบบนางงามด้วยเลยพี่จุ๊บแจงพี่ก้อยนะอ๋อลืม
อะไรนะ
จะให้ตืดตืดตืด
สองทีมนี้เป็นสาวๆค่ะ
ใช่ต้อนรับเลยนะครับคุณเก่งชัชวาลและคุณปราบ ไหนนี่เดินแบบนางงาม
เดินเยอะเดินเยอะ
อันนี้
พี่ปราบสวัสดีพี่เก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพูดถึงเรื่องการเข้าครัวครั้งแล้วรู้เลยว่าปราปต์ทำอาหารอร่อยมากใช่ไหม
ใช่ปราปต์ทำได้
พี่ปราบอะครับ
ใช่พี่เก่งไม่รู้มาก่อนเหรอรู้สิ
ผมครั้งที่แล้วอาศัยคิงครับ
โอ้ จำได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่พี่คิงก็เก่งเหมือนกัน
ใช่
ทำอะไรมั่วซั่วแต่ก็ออกมารสชาติดีฉะนั้น
ครั้งนี้อาศัยพี่ปราบ
แต่ผมก็อยากอาศัยแม่เหมือนกัน
เดี๋ยวคนละทีม
คนละทีมออกไม่ได้
เรามาแข่งขันทำอาหารกัน
ครับอ๋อ
คนละทีมไม่ได้
เอาไม่ได้
พี่เป๊กรู้ป่ะเราลืมถามอะไรไป
อะไร
พวกพี่เขามาจากละครเรื่องอะไรกันเนี่ย
ปี่แก้วนางหงส์ไง
ครับ
เราไม่ถามอะไรเลยเหรอ
ปี่แก้วนางหงส์มันเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
มันเป็นเรื่องราวของความ
แหมมันก็เป่าปี่ไง
ใช่
ถูกต้องครับ แต่นี่ตายทั้งกลม
เป่าจนกระทั่งแบบว่าเลือดไหลออกมาจากปี่
จริงเหรอ
ไม่จริงเลยเล่นเนี่ย
ใช่ป่ะ
จริงเหรอป่ะพี่
จริง
จริงครับ
ฉันรู้เรื่องเนี่ยนางเอกก็แบบปีแล้วเลือดไหลออกมา
พี่มาชำนาญเรื่องปี่
ครูเสียงไม่เหมือนปี่
พี่ไม่ชำนาญเรื่องปี่พี่ชำนาญเรื่องหลอด
ทำไมฮะ
เพราะไม่เป่าเอาแต่ดูด จบไหมง่าย
ๆเป็นละครรีเมคที่ครั้งหนึ่งเคยประสบความสำเร็จแล้วแต่ทีเนี้ยเรื่องราวในปี่แก้วนางหงส์ในครั้งเนี้ย จะถูกดัดแปลงเรื่องราวที่ จะไม่ซ้ำแบบเดิม
ใช่สำหรับผมก็คือรักของผู้หญิงกับรักของผู้ชายมันต่างกันรักของผู้หญิงรักแล้วแล้วก็ถูกจองจำไปตลอดชีวิตนี่ครับคือนางเอกของเรื่องนี้คือเขารักแล้วเขารักเลยแล้วเขา จองจำไปทั้ง3ภพ3ชาติ
ถ้ามีเวลาพอเดี๋ยวให้ร้องเพลง
ไม่เป็นไรครับ
จริงครับต้องดูครับต้องดู
ตอนนี้ประจำที่นะครับเพราะคนคงอยากดูแล้วปี่แก้วนางหงส์แต่มาดูอลหม่านจานใหม่ก่อนประจำที่ทีมสีเหลืองครับ
ครับครับ
วันนี้เวลาอยู่กับแขกรับเชิญของเรายังอีกเยอะนะครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่านี้แค่ช่วงแนะนำแขกรับเชิญเท่านั้นเองนะคะช่วงที่2ต่อไปจะเป็นการตอบคำถามชิงวัตถุดิบค่ะ
ใช่แล้วช่วงหน้ามาเจอกันครับ